สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถมาอัปเดตนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัว พี พี วี นะคะสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง สามพัน ตัว V นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเป็นตัวขับสองนะคะ คันนี้โฉมปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้สีบรอนซ์นะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ วันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะคะ เป็นโฉมแชมป์ราคาขายนะคะ ขายอยู่เพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ แนะนำคันนี้เลยจัดยอดได้เต็มนะคะ สภาพสวยเดิมแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ เข้ามาสภาพนี้สวยมากๆ รถมือเดียวออกห้างนะคะ สีบรอนซ์สีสวยดูแลง่ายนะคะ คันนี้ รุ่นนี้ขายดีมากๆ ลูกค้าตามหาเยอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด รอบๆตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟ multi-reflector จะอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแล้วนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของโฉมแชมป์เลยนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ขับสองนะคะสำหรับคันนี้ แม็กแท้โรงงานนะคะ แม็กอลลอยแท้โรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ ยางปี ยี่สิบ เลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็คันนี้จะติดฟิล์มมาให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้คือแบบ ล้างตั้งขายได้เลยนะคะ สภาพสวยกิฟนะคะ สำหรับภายในนะคะ คันนี้ จะเป็นสีทูโทนนะคะ เบาะหนังเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ เบาะหนังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพเดิมๆ เกียร์ออโต้นะคะ มีหน้าจอ touch screen แท้โรงงานมาครบนะคะ มี navigator นำทางด้วยนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะคะ แอร์ปรับออโต้แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction รับสายโทรศัพท์เข้าออกเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งไปประมาณ สองแสนหนึ่งพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้นะคะ เลขไมล์ รถใช้งานปกตินะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆ เราจะเน้นรถเดิมๆนะคะ นี่สภาพภายในนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาด เราจะเน้นรถเดิมสภาพเดิมนะคะ มาขายให้กับลูกค้านะคะ เราการันตีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีการชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ รถทุกคันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ภายในเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไม่ใช้เบาะก็พับ ปรับขึ้นไปแบบนี้ได้นะคะ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนมีแอร์ราวด้านหลังด้วยนะคะ รถเพิ่งมานะคะ ขนาดยังไม่ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวปรับสภาพอีกนิดหน่อยนะคะ รถจะเหมือนรถใหม่ทันทีเลยนะคะ ดูนะคะ หัวน็อต ไม่เคยโดนไขนะคะ รอยเม็ดอาร์ต อยู่ครบหมด สภาพเดิมๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าตามหาเยอะนะคะ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ เครื่อง สามพัน เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ สีนี้ดูแลง่ายนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กัน มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สามพัน เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สภาพเดิมๆ เปิดมานะคะ ความเดิมของรถอยู่ครบหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น นี่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานอยู่ครบหมด หัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยโดนไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาครบ เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะ การันตีเลย เพจรถอยู่ครบหมด นี่เพจรถนะคะ อยู่ครบ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ นี่นะคะ สติกเกอร์โรงงานครบ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือสวยมากๆ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ลูกค้าอีกทีนะคะ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ สปาภายในสปาภายนอกเช็คช่วงล่างของเหลวทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนี้เช็ค เช็คให้ละเอียดเลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้สามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ ขับสองโฉมปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะคะ ราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหานุกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หกแปดสองหก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางมานะคะ มีบริการส่งไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถทักไลน์หานุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดรูปรถนะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ยอดผ่อนให้นะคะ สนใจยังไงก็ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ